The Longevity Code EP 10 ชีวิตที่มีความหมายเท่ากับอายุยืนแบบใช้หัวใจ เราดูแลร่างกาย เราดูแลอาหาร เราดูแลการนอน แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนลืมไปคือ เราได้ดูแลเหตุผลในการมีชีวิตของตัวเองหรือยัง คนในบลูโซนมีจุดร่วมลึกๆบางอย่าง ไม่ว่าคุณจะดูที่เกาะโอกินาวา ชายแก่ในซาร์ดิเนีย หญิงชราในคอสตาริกา หรือคนวัย 90 อัพที่ยังแข็งแรงในแคลิฟอร์เนีย เขาไม่ได้อยู่เพื่อรอวันจาก เขาอยู่เพราะเขายังมีอะไรบางอย่างที่อยากให้ เขาอาจปลูกต้นไม้ไว้ให้หลาน เขาอาจทำขนมไปแจกเพื่อนบ้าน เขาอาจเป็นแรงบันดาลใจของใครบางคนในหมู่บ้าน และสิ่งนั้นเรียกว่า Purpose งานวิจัยระดับโลกยืนยัน คนที่มี Purpose ชัดเจนในชีวิต อายุยืนกว่าคนทั่วไปเฉลี่ย 7 ปี คนที่รู้ว่าตื่นมาทำไม มีโอกาสเสี่ยงอัลไซเมอร์ลดลง คนที่ทำสิ่งที่มีความหมาย แม้จะไม่ได้ร่ำรวย ภูมิคุ้มกันระบบฮอร์โมนและระบบฟื้นฟูทำงานได้ดีขึ้น ความหมายเท่ากับสารชะลอวัยที่ทรงพลังที่สุด โดยไม่ต้องใช้ยาใดๆค่ะ Purpose ไม่ใช่เป้าหมายใหญ่โต Purpose ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปลี่ยนโลก บางทีมันคือสิ่งเล็กๆที่ทำให้หัวใจคุณรู้สึกว่าฉันยังมีค่า คุณตื่นมาแล้วรู้สึกมีพลัง คุณทำบางอย่างแล้วรู้สึกใจเต็ม คุณนึกถึงบางสิ่งแล้วน้ำตาคลอ แต่มันไม่ใช่ความเศร้า นั่นคือเสียงของความหมายที่แท้จริงค่ะ วิธีฟังเสียงของความหมายในตัวคุณ 1. ลองสังเกตสิ่งที่คุณทำโดยไม่ต้องมีใครมาบอก 2. ลองนึกถึงสิ่งที่คุณอยากให้คนอื่น แม้เขาไม่ได้ตอบแทน 3. ลองกลับไปสู่ความสุขแบบเด็กๆที่คุณเคยมี 4. ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้คือวันสุดท้าย ฉันยังอยากทำสิ่งนี้อยู่ไหม Blue Zone Purpose Routine ที่คุณทำได้ทุกวัน เช้า เขียนหนึ่งสิ่งที่อยากทำให้คนอื่น เพื่อจุดไฟในใจ กลางวันทำหนึ่งอย่างที่มาจากใจ เติมพลังกลางวัน เย็นขอบคุณตัวเองหนึ่งอย่าง รักษาความหมาย ไม่ต้องให้ใครรู้ แค่เรารู้ว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีหัวใจค่ะ ความหมายช่วยให้หายเหนื่อย แม้จะยังไม่หายล้า เพราะความหมายเท่ากับพลังภายใน เป็นพลังที่ไม่ต้องเติม แค่ต้องเปิด คุณไม่ต้องรีบประสบความสำเร็จ แต่ขอแค่รู้ว่า คุณกำลังมีชีวิตไปเพื่ออะไร นั่นแหละคือหัวใจของชีวิตที่ยืนยาวที่สุด สรุป คุณไม่ต้องมีเป้าหมายใหญ่ แต่คุณต้องมีเหตุผลที่จะตื่น และเมื่อคุณมี ไม่ว่าจะยากแค่ไหน หัวใจจะพาคุณไปเองค่ะ The Longevity Code เมื่อความหมายคือรากของชีวิตที่ยืนยาวอย่างแท้จริง รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ